สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Benz pasum Channel นะครับนี่เป็น EP ที่ 1 ของผมนะครับ เป็น รายการเบนซ์รีวิวของนะครับผมโอเคพอดี เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ ผมก็ได้อัดคลิปว่า ผมเข้าไปใน LASADA เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเขียนว่า
พอดีเลื่อนมาในแอปของ LASADA นะครับ แล้วมัน
มันมี Mystery Box ซื้อกล่องลึกลับจะมีโอกาสได้รับสินค้า 1 หรือ 2 ชิ้น ที่มูลค่ามากกว่า 1,999 บาทแน่นอนเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ อันแรกเนี่ย ราคามันแค่ 99 บาทนะครับเนี่ยดูว่าสิ่งของที่มันจะได้นะครับเนี่ยดู เคส iPhone นี่นะครับ แล้วมาลองดูกันนะครับ ว่าถ้าสั่งมาแล้วมันจะได้จริง ๆ หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวลอง
โอเคนะครับแป๊บ
ผมได้กดสั่งมาหนึ่งกล่องนี่ครับ โอเค พอดีของเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ เป็นตัวนี้ กลับหัวหรือเปล่า โอเค เป็นกล่องตัวนี้นะครับ มันเขียนบอกว่า เป็นกล่อง 99 บาทนะครับ เป็นกล่องสุ่ม ข้างในจะมีของให้นะครับ ประมาณ 1-2 ชิ้น แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่มีมูลค่า 1,199 บาทอยู่ 1 ชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ได้ รีวิวไว้หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค โอเคครับ ผมก็ได้ทำการ คัตเตอร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเนี่ยกล่องยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย กล่อง LASADA นะครับ ราคา 99 บาท โอเค เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเป็นการสั่งครั้งแรกครับเนี่ยโอเค ดูกันเลยมาดูกันเลย แกะยากนะ โอเคครับ
โอเค ก็มีทั้งหมด อันนี้เป็นใบโอเคนะครับ อ๋อนี้เป็นใบส่งสินค้า โอเค ไม่เกี่ยว ข้างในมีกล่องนะครับ 1 กล่อง โอเค ได้มาแล้ว 1 ชิ้นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ สาย เป็นสาย เป็นตัว USB ของ เสียบไฟฉายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครั้งนึง แล้วก็เป็นตัวเสียบพอร์ต USB นะครับ
แล้วตัวนี้ก็เป็น ที่เสียบไมโคร USB โอเคครับแล้วก็นี่ก็เป็นถุง โอเคนะครับของก็หมดละนี่ครับ90
9 บาท ถ้าอันนี้ก็ราคาที่ตาม ตลาดทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 99 บาทมั้งตัวนี้ 99 บาทนะครับ
ตัวนี้ก็ที่เสียบ USB นะครับแต่ไม่มี USB ให้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นแถมอ๋อตัวนี้เป็นสายเชื่อมต่อจาก โทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาดูอีกกล่องนะครับว่าตัวนี้เป็นกล่องอะไรกัน โอเค เอาแล้วโอเค เป็นที่จับมือถือนะครับ ที่ไว้เสียบ ตั้ง โอเค นี่นะครับ โอเคครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล่อง เนี่ย 99 บาท LASADA นะครับ ก็ อันที่หนึ่ง ที่จับมือถือนะครับ นี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้เสียบ กับตัวพ่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จับมือถือ งงๆโอเค อันนี้ก็ราคาไม่น่าเกิน 150ก็เป็น ที่อ่านหนังสืออ๋อโอเคไปอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 99 โอเค แล้วก็อีก 2 อัน นี่มันแถมนะครับ <laughs> เรื่องของแถม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว กล่องจาก LASADA นะครับ กล่อง 99 บาท โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ Benz pasum Channel โอเคครับ นี่ก็เป็น EP แรกของ Benz pasum รีวิวของนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทาง YouTube และก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ โอเค ไปกัน Let's go เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ